นี่
อืม
โงกแดงจ้ะพี่น้องนะ ต่อแถวเลยพุ่นนะ
สามสี่แล้วเราเจอ
ว้าดพุ่นนะ อุ้ยหมาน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  เฮ้
โอ้
ว้าดพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า
โอ้
ว้าด
นี่ดิ
พุ่นนะ โอ้
ลายดี
เยอะมาก
สติ๊กจะเริ่มเก็บจากทางไหนก่อนนี่
ที่แล้วตะกร้าอยู่พี่
เนาะพี่น้อง โอ้
พี่พี่น้องพี่สติ๊กอยู่พี่เด้อ
ตะกร้าอยู่ผู้เพิ่นชักแถวมา
พี่
แถว สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้ว นี่ครับ
มาหาให้ละโงก
เข้าป่าหาเห็ดละโงก เห็นฝนตก พากันมาเลาะ สุมไพรคือเก่า
เคยออกบ่นี่ ไปเข้าไปข้างในก็ดูบอกพี่ ไปข้างในบ่นี่
ทางเลย
เอานี่เดี๋ยวบอกพี่
โอ้ ในทางเลยแท้
ห้อย เฮ้ยดักหน้าเลยอุ้ยนี่ดิอุ้ยนี่ดิ นี่ดิ อุ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจักดอก
หาก็ขึ้นนี่อุ้ย
นี่
ห้อยมันโดนเหยียบเลย
มันโดนเหยียบ นี่นี่เลย มาพี่เลย พี่
โอ้
นี่บอก
โงกเหลือง โอ้มารับแขกแล้ว
สาม สามดอกเลย นี่รากไผ่ ชุบ ดอกเล็ก โอเค
เข้ามายังไม่ได้เอา
เสียงลงตะกร้าเลย
เดี๋ยวลองตะกร้าเลย
ดี
โอ้ยหาขึ้นจากดินมึง
แม่น ไข่บัว แล้วก็หาใบไม้ลงเนาะ
จ้า
เถียง รอบเขาที่ได้ทางนี้นะ ไปเสื้อขาวๆอยู่เต็มเลยแบบนี้นะ
ชุดใหม่ชุดใหม่
อ่ะจะติ๊กหาเขี่ยก่อนจ้ะ เจออีกแล้ว ละโงกขาวพี่น้องบัดนี้ ดี สวยมากดอกเดียวบ่มีหมู่ ไปหากันต่อจ้า เจอเป็นไข่จ้า ดี ดอกเดียว ลัดหน้าลัดตา ดอกเดียวนี่บ่
งูเหลือง งูเหลืองและงูขาวออกอีกแล้ว
ดอกกำลังสวยเลย ดอกเดียวนี่บ่ เสาะหาเรื่อยๆ ไปเบิ่งบ่อนเคยเอา เฮ็ดละโงกก็คือเฮ็ดปวกไงพี่น้อง บ่อนใดเราเคยเอาเนาะบอกเคนเนาะ ไปเบิ่งบ่อนเราเคยเอา หุย ละโงกแดงพี่น้อง ยากจริงจริงจริง บอกเคนบอกเคน แม่นบอก
แม่นแน่
อู้แม่นอีหลี
ป๊าดเข้าแถวเลย
ละโงกแดง ป๊าด นี่
อืม
ละโงกแดงจ้ะพี่น้องนะ ต่อแถวเลยพุ่นนะ
สามสี่แล้วเราเจอ
ป๊าดพุ่นนะ อุ้ยหมาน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  ละโงกแดงเด้อพี่น้องนี่เด้อ ว้าดพุ่นนะ
จุ่มเลย
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเห็นไปแถวไปพุ่น
โอ้
โอ้ ว้าด
เข้าแถวรอเลย
เก็บเลยเด้อเก็บเลยเด้อ สามนี่
จุ่มสามดอก
น่ะ เห็นสอง โอเคขึ้นขึ้นนะ บุขึ้น
ต่อไหม
โอ้ย
หมานอยู่มือนี่
ดี โอ้ไปไปไปหากันต่อ
มากันถึงสามสีแล้วพี่น้อง
ดี
ไปลุยกันต่อครับ นั่นยัง
มันงอกเหลืองพุ่นเต็มเลยบอกพี่ มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
แต่ติ๊กเจอเงี้ยนะโลกเหลือง ปอคืออยู่ลึกแท้
อ๋อ
เห็ดปวกนำได้ฮะ
โอ้ยมีปวกนั้น พี่น้องกดไลค์กดแชร์โอ้ยอยากไปของจริงลูกโอ้ยบอก เกี่ยวกันเด้อ
เห็ดปวก เกือบโรยแล้ว
มาเบิ่งมาเบิ่ง นี่เหรอ นี่นะ นี่นะ แดงหรือเหลืองหรือหรืออย่างนี้บอกเคน เหลืองงอกอย่างนี้
ออกสีแดงๆนะ
เหลืองงอกแดงเนาะ
จ้ะ
เหลืองงอกแดงพี่น้องเด็ ว้าด
สติ๊กเกอร์ค่ะ
เด็ นะ ตรงมันพี่มันลามมาฮอดพี่ ว้าดสวยมากพี่นะ
เนาะ
มีไข่อยู่ได้นี่ มาพี่น้อง
เก็บเลย
นี่
สุบลุก
กำลังซุบลุบหรือตูมๆเนาะ สวยมาก เป็นไข่ก็มี นี่ สามดอกนี่แหละงามครับ ขอยาวๆ
โอ้ผิดหวังเนาะ
ดี ดีพี่น้อง สวยมาก
พวกนี่โรยแล้วเนาะสติ๊กเนาะ
มันโรยเลยค่ะ
มันโรยแล้วจ้ะ ปล่อยเพื่อนอย่างนี้แหละเนาะ
จ้าเป็นเสื้ออย่างนี้เลย
เข้าไปหาเห็ดระโงกกันต่อครับ
ไปไปไป พี่น้องจ้าดักทางอีกแล้ว มันโงกขาวมาเบิ้งมาเบิ้ง
โอ้
จักดอกเนาะ เสียบุกก่อน
โอ้ขาวไข่ห่านเขาออกแล้ว
โอ้ ถ้าเป็นไข่กับลึกเด้พี่น้องเอ้ยพู พู พู ใหญ่อีหลี เด้ ใหญ่ๆเป็นยังมันงูขาวเนาะบอกเคนนะ
จ้า
เด้สวยมาก น้อง ไปไปหาต่อหาต่อ
สติ๊กเจออีกแล้ว กำลังเป็นไข่อยู่
ไข่ลูก
มีจักหน่วย
ไข่เดียวจ้า
อ้าวมีตัวอะไรด้วยสติ๊ก
ตึงบ่ได้เฉียด เด็กแล้วงูเหลืองแบบนี้ ว้าพูดได้บอกพี่จะตะกี้แล้วพุ่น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 
อืม เพียงสงสัยตัวนี้
ไอ้เก็บเฮ็ดเขียดเบื่อบ่ นี่บ่เขียดน้อยเขียด พี่น่ะพี่น่ะ เห็นบ่เห็นบ่
อืม เขาแถวอยู่
แถวอยู่ นี่โอเค้
โอ
พี่น่ะ เต็มเลย
แมงอีก็ห้องขนาดเนาะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน้า เจ็ดไข่ ชุบ นี่เดี๋ยวบ่มีบ่ ขามมานี่
มาขึ้นมาโขนในตอนนี้เนาะ
มานี่ มานี่เดี๋ยวนี่บ่
นี่ก็
นี่เดี๋ยวบอกเห็น เห็นบ่นี่ขาวๆนี่ นี่เห็ดเบื่อ โอ้ยเห็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อ
นึกว่าเห็ดละโงกนะ เห็ดเกาะเห็ดน้ำหมาก แต่ย่างหลักทางพาพี่น้องไปเบิ่ง ทางเคยเอาอีกจ้า
เดินหาน้ำกันเลยพี่น้อง
ครอบก่อนค่ะเอาสติ๊กเอาเห็ดระโงกขาวอยู่บ่อนนี้แหละ
สองดอกเนาะ
สองดอกพี่น้องจำได้บอกนะน้ำเป็นไป ป๊าดพูดดิ
โอ้ย
ป๊าด โอเคมาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
ชักดอกฮะ
ดูดิ ดูดิ อยู่แคมทางเลยพี่นะ พี่นะ
โอ้งามขนาดเลย
ตั้งแต่ดอกพี่ เอาเอาโมเมนต์นี่เด้
ใต้ใบไม้
นี่เด้ ไปที่เขี่ยไปหนึ่งสองสามสี่ห้า มีคู่สีแบบนี้ ว้าวว้าวว้าว ป่าเตะคักๆแบบนี้
ป่าแตกแน่นอนนะเนาะ
สวยมาก นี่ ว้าวพี่เจ้า เป็นไข่ ชุบรูป
สวยอีหลี ขาวเหลืองแดง เห็นแต่งอกขาวเพื่อนที่ดอกใหญ่ป่ะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไปไปไป
ต่อต่อต่อ
ไปตามทางที่
ต่อตามทางนี่
พี่น้องจ้าจะเจออีกแล้วพุ่นอ่ะว้าว มาเร็ว
ไปไปพี่น้องพอกินต้องค่อยๆย่าง
มาเร็วมาเร็ว
มึงดู หน่อยหลายซ้ำใด
ว้าว พี่พี่ตั้งแต่ไข่ไปหอดพุ่น เห็ดระโงกขาวนะมึงคิดฮันนี่ฮันนี่
อืมนี่เห็นแล้วงอกขาว
นี่นี่บอกเคนพี่ตั้งแต่พี่
ถูกพี่น้องเห็นบ่
ตั้งแต่พี่ นี่นี่นี่
ชักแถวเลย
นี่นี่เป็นไข่ เปิดก่อนเปิดก่อนมามา มาเบิ่งน้ำกันน้อง
อ่าเป็นไข่
นี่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  นะ จะเป็นไข่เด้อนี่เด้อ
นี่นะ
มาเบิ่ง
นี่ดิเปิดแล้ว
นี่ดิ
เปิดที่หลัง
นี่ดิ มาแบบนี้นี่ดิ
นี่นะ ไปตามทางนี่สติ๊ก
นี่ดิ นี่ดิ
นี่ ไปตามทางเพื่อนนี่
นี่
นี่ดิโค้งมาที่หนึ่ง โอ้สอง
นี่ดิ นี่ดิ
นี่ ป๊อดคุณเนาะ
นี่ นี่
สติ๊กนี่
ป๊าดนี่
โอ้
นี่ นี่
โอ้
ป๊าดพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า
โอ้
ป๊าด
นี่ดิ
คุณน่ะ โอ้
หลายดี
เยอะมาก
สติ๊กจะเริ่มเก็บจากทางไหนก่อนนี่
ที่แล้วแต่กล้าอยู่พี่
น่ะพี่น้อง โอ้
พี่พี่น้องพี่สติ๊กอยู่พี่เด้อ
ตะกร้าอยู่ผู้เพิ่นชักแถวมา
พี่
แถวมาเขาปวกเลยครับนี่เดินตามปวกมาเลย
มามาบอกพี่
ยอดเลย
สุดยอด
เฮ้ยเห็ดก่อแดงตีลังกาเลย
<laughs> อลังการมาก มา นี่ สอง สาม
แถวนี้ที่ได้จัก จักดอกจักไข่
แล้วค่อยเลาะคืนหลังอีกเนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า สิบ เอ็ด ปาด
เหมือนเชื่อเพิ่นไปน้ำปวกเนาะ
สิบสองไป
ไปน้ำทางปวกเลย ป๊าดเนาะ
ดูฝั่งนี้ด้วย
ระวังปวกกัดเด้อ
เป็นอย่างสติ๊กใส่ถุงมือ รักไหมรัก สิบสาม
พุ่นเนาะ แถวนี่ เนาะ
ปาดหมุนปวกกัน เท่าไหร่แล้วสิบสามเนาะ
สิบสาม
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ดอก แม่ มา อึ๊บ ปวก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 เค้นปวก
โอ้โหตัวใหญ่ขนาด
สวยมาก เฮ้ย
อ๋อถึงตะกร้าละ
บ้านกัน ปวกงูเพิ่น พี่น้อง นะ
งามขนาดนี้นี่ไหนเห็นแล้วโง่ขาว
เดี๋ยวใส่นี่นี่นี่แล้วโง่ขาวอยู่นี่
แล้วโง่ขาว
นี่ ครบทุกสีเลยมือนี่ดอกก็ซ้ำกันหมดเลย
ครับผมสวยขนาดเลย อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กับกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับจะได้บ่พลาด
คลิปมันๆแบบนี้เนาะ
คลิปใหม่ๆต่อไปนั่นสติ๊กอย่าลืมพูนพูน
เฮ้ย เฮ็ดหยัง
เห็ดระโงกเหลืองข้างหลังพูน
ว้าย นี่ไหน นี่ไหนอุ้ยนี่ตะกี้
นั่นไง เอา
ตะกี้ก็เจอดอกนึงนี่ดิ
เอาเก็บเก็บตรงสติ๊กกัน
โอ้โหโอ้เป็นไข่ไปกู
เก็บตรงสติ๊กกัน
โอ้ยนี่ดิ
นี่
ไหนที่บอกเคนเห็น
อยู่ข้างในนี่ ตัวปักไง
ยังไม่เห็น
ท่านน่ะ
โอ้ยบอกเคนเป็นไข่เต็มเลย นี่ดิ นี่บอกเคน นี่ดิ
อ๋อโต
ลูกเหลืองนี่นี่หมู่เดียวกันเลยนี่
หมู่เดียวกันชักแถวไปผู้
พุ่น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  เธอตึกว่าหมู่เดียวกันกันค่ะลามมานี่
แม่น ลองเลาะไปเรื่อยๆบ้างเด้อ เผื่อมี เป็นไข่ไล่ไปนำทาง
เพราะตอนแรกเราเขาว่าเขาจะคืนหลังมาเนาะ
อืม
ได้ละมาพี่เลย ครับ เอ้า นี่กระดอกนึงสติ๊กบ่เห็น
พลาสติกดึงเครือเมื่อกี้นี้
เนาะ พี่น้อง สิบดอก
ดิ มีทางไปเลยได้นี่
นี่ นี่ไง เขียนตามไม่ไหมก็เด้อ
นี่ไงเป็นทางไปอยู่สติ๊กเห็นไหม
เด็กแม่นอีหลี เดี๋ยว เขียน เนาะ
คุ้มเลย
หมู่เดียว
ในทางนี่ เห็นดิสติ๊ก
ไปอันดิ
เห็นดิเป็นทางไปเลย ทางทางไปดีได้นี่เนาะ
ตามทางอีหลี
นี่อีกบะ ชนกันละบะเห็นดิชนกันต่อหน้าเนี่ยครับ
นี่ดิ จุดเริ่มต้นของเฮาเมื่อกี้นี่อยู่นี่
อืม
ไป มากันต่อจ้า อยู่มอก สองไข่จ้ะ งกเหลืองมุมนี่ค่ะสาวติ๊กเอา กูรอบค่ะ นี่
เห็ดระโงกเหลืองอีกแล้ว
ดอกกำลังสวยเลย ดี สามดอก สามดอกอีหลีไป พี่น้อง ติ๊กเจอผู้จะหอดผู้
ชักแถวอีกแล้ว
ดี ถึงหัวขาวบอลเคยเอา เขียนพัฒนาสติ๊กเลยก็ได้ บล็อกใหญ่ นะ ดูดิ
ไข่นี่
นั่น ดี ดินปะนะ นี่นี่บอกนี่ได้บอกแค่ อึ๊บ โอ้อยู่ดักหน้าเลย
ชักแถวมาอ่ะ
นี่นี่นี่สอง
เข้าไปได้ติดต้นปาล์ม
สองไข่
งามขนาดเฮ็ดอันนี้ งามสุดยอดเลย
มีบอกมีบอก
เราออกไปเบิ่งก่อน พากันเดินมาฮอดรถแล้วพี่น้อง
แล่นเลยสาวติ๊กฮะ ตื่นเต้น ได้บักหลายนึง เมื่อกี้นี่มีสองคนเพิ่นมาหาก็ได้หลายเติบคือกันนะบอกเคนเนาะ
ได้พออยากพอกินคือกัน
เพิ่นก็ได้ดอกแบบนี้เลยจ้ะ
ครับผม บ่ผิดหวังเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลยเฉลี่ยเลยเฮ็ดทำบกกี่หมู่เนาะพี่น้องแต่แต่ละหมู่
มาแล้วก็ ครับแต่มันหลาย
มันหลาย
มีแต่หมู่ใหญ่ๆ
เนาะ ดอกสวยพร้อม
ครับผม
ยอด
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า